ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเซลเอกมาพบลูกค้าที่ตำบลสระสมิงนะครับอำเภอวารินนะครับ พอดีที่ สวนหรือที่นาของลูกค้าเนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวเซลเอกถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นนานี่แหละนะครับ เห็นไหมครับ ข้างถนนติดหน้า ข้างหน้าเป็นสระน้ำนะครับ ในสวนจุดนู้นนะครับ เป็นที่พัก เนี่ยครับ ลูกค้าเขาแบ่งโซนนั่งเล่นไว้ด้วยนะครับ เนี่ยโอ้อากาศเย็นมากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ต้น หว้านะครับนะครับ มากับผู้จัดการยุทธนานะครับ นะครับ <laughs> ในส่วนตัวนี้นะครับ คือ เอาบรรยากาศ แบบมันดูร่มรื่นดีนะครับก็ถ่ายมา ฝากกันนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าน่าจะดำเป็นนาดำนะครับ ในส่วนตรงจุดนู้นนะครับ ก็ขุดสระเลี้ยงปลานะครับ แบ่งเป็นโซน ผมว่าบรรยากาศมันดีนะครับ เหมือนทำเป็นที่นาด้วย แล้วก็ ดูเหมือนเป็น รีสอร์ทพักผ่อนด้วยนะครับ นะครับ นาก็ ถือว่าเหมือนกำลังตัดนะครับ เหมือนฝนกำลังมาแล้วตัดข้าวแล้วเพิ่งแตกออกมานะครับ ก็ถือว่า นา สวยในระดับหนึ่งนะ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกเป็นข้าวโพดปลูกเป็น กล้วยนะครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ เป็น ธรรมดาชิวๆสไตล์คันทรีนะครับ ชนบท มาฝากกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม